จอง 100 ได้ส่วนลด 40,000 อยากได้กันหรือเปล่า ถ้าอยากได้นะคะ วันนี้ต้องมาเลยจ้ะ เพราะวันนี้นะคะเนเน่มีรถสวยๆ 1 คันนะคะ เข้ามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูเลย คันนี้ลูกค้าเดิมนะคะ เอามาขายที่หน้าร้าน สวยกริบมากๆ ยังไม่ทันได้ล้าง ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดนะคะ ก็เอามารีวิวให้เลย คันนี้นะคะ MAZDA2 นะคะ 1.3 High Connect นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รถปี 2019 สีแดงสวยๆ แบบนี้เลย และถ้าใครอยากได้รายละเอียดนะคะ และอยากได้ส่วนลดวันนี้ต้องตามคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ MAZDA2 1.3 High Connect ค่ะทุกคน คันนี้ได้เป็นสีแดงสวยๆเลยนะ ใครที่ชื่นชอบรถสีแดงนะคะ หรือว่าเบื่อแล้วการมูสีเขียวนะคะ เปลี่ยนมามูสีแดงแบบนี้นะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ถึงความร้อนแรงเลยนะ กระจังหน้านะคะเป็นสีดำนะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ดันโลโก้ Mazda ที่เป็นโครเมียมขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก แล้วจะบอกว่าไฟตัดหมอกของเขานะ คือทำออกมาได้สวยมากทุกคน ดวงเล็กๆนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำและโครเมียมนะคะ สวยนะ แล้วถ้ามองที่ตาไฟนะ จะบอกเลยว่าตาไฟคันนี้สวยมากค่ะ เพราะเป็นตาไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ โคมเคิมเนี่ยเป็นสีดำหมดแล้วนะ รมดำให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ที่ทำออกมาเป็นเหมือนครึ่งวงกลมแบบนี้นะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้าง สวยมากค่ะ ใครที่ชื่นชอบรถแบบนี้สไตล์นี้นะคะ หรือว่ารถเก๋งซีดานแบบนี้นะ คันนี้ต้องรีบมาจับมาจองค่ะ เดี๋ยวเน่จะพาเดินดูรอบคันเลย เราแวะดูที่ซุ้มล้อก่อนเลย เราแวะดูกันที่ล้อก่อนเลยนะคะ คันนี้นะแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะ จาก Mazda นะคะ เป็นสีดำทำให้เขาดูเข้มดูคมมากยิ่งขึ้นนะ เพราะตัดกับสีแดงใช่ไหมคะ ส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ แต่ยางเดิมจากลูกค้าเดิมถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่แหละ แต่ว่าหน้ายางมันก็ไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เนาะ แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างเนี่ยมีร่องรอยการเบียดมา ตรงนี้เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่ติดไม่ซีเรียสเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้นะคะ ส่วนฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ รอบคันไปเลย และคันนี้สังเกตไหมคะว่าเขาจะมีปุ่มแบบนี้ไว้แบบเวลาล็อกรถนะ ไม่จำเป็นต้องมีแค่ที่ฝั่งคนขับนะคะ นี่คิ้วเคิ้ลมีมาให้นะคะ เปิดให้ดูภายในกันนิดนึง คันนี้นะบอกเลยว่าสวยมาก ลูกค้าเอาเข้ามาขายเน่ยังแบบ เฮ้ย ดูแลรถดีจังเลยคุณ นี่นะคะเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคอนโซลนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีภายนอกของตัวรถเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ นี่ ให้ดูภายในทั้งหมดนะคะ แต่ไม่ต้องห่วง ถึงเน่ๆจะบอกว่าสวยยังไงก็เดี๋ยวสปาภายในสปาเบาะให้นะคะ สปาให้ทุกอย่างเพราะว่าคันนี้ให้เข้ามาแบบนี้เนาะ อ้าวตากล้องจะปิดประตูหนีบมือกันแล้วทุกคน นี่นะคะเน่ๆจะให้ดูตรงนี้ พวกรอยอาร์คนะคะ เดิมจากโรงงานเห็นปะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ใครที่สนใจนะคะ ให้รีบทักรีบโทรมาค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะ วันนี้นะคะ บอกเลยว่าเจาะรายละเอียดกันแบบทุกจุดจริงๆ นี่นะ ด้านหลังกันหน่อยค่ะ ด้านหลังนะคันนี้นะคะ เป็นแบบ 5 ประตูนะคะ ลูกค้า คันนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ ระบบการไล่ฝ้านะคะ มีมาให้ และสำหรับใครที่ถอยรถไม่เก่งนะ คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้เลย 4 จุดนะ นี่เปิดด้านหลังโชว์นิดนึง อ่ะ ว่าแล้วโบเราหายไปไหนนะคะ ใครเอาแอบมาซุกไว้ตรงนี้นะคะ สงสัยคันนี้เขาอยากจะไปแล้วนะคะ เขาอยากจะให้เราส่งมอบแล้วนะคะ มีโบมาให้นะ กุญแจมีมาให้ครบ นี่นะคะ สามารถเก็บของได้เยอะจริงๆนะลูกค้านะ อ่ะ ตรงนี้รอยอาร์คก็มีนะคะสำหรับด้านหลังนะ รอยอาร์คอยู่ครบนะคะ เสารับสัญญาณนะคะ เป็นแบบครีบฉลามหรือว่า shark fin นั่นเองนะคะ ใครที่ชื่นชอบทรงสไตล์ประมาณนี้นะคะ มาจับมาจองได้เลยเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะ เบาะผ้าทรงสปอร์ตนะคะสำหรับคู่หน้านะคะ ใครที่ขับคันนี้บอกเลยว่าหรูสปอร์ตมากๆ เพราะทำดีไซน์ออกมาได้สปอร์ตมากๆนะคะ และจะบอกว่าคอนโซลของ Mazda เนี่ยทำอะไรออกมาไม่เหมือนใครนะคะ ให้ความหรูความ luxury ทุกคน ดูดิ ให้ดูด้วยตาของลูกค้าเองนะคะ ให้ดูด้วยตาของลูกค้าเองนะคะ หน้าจอมีมาให้นะจ๊ะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายนะคะ และคันนี้มาพร้อมกับระบบอะไรจ๊ะ push start กุญแจ smart keyless ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ power และ multi function นะคะ ใครที่ชอบมาให้ไว รีบทักรีบโทรหาเน่ๆย้ำโปรโมชั่นกันหน่อยค่ะ วันนี้นะคะ เปิดโปรจองแค่1
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย